กินไก่อีกแล้วขนฟู ขนฟูกี้กินไก่ อร่อย อร่อยกินเข้าไปอร่อย เดี๋ยวแมวมาจะจัดการเลยเนาะเนาะเอากินซะ ทำหน้าดุจังเลยเอา เดี๋ยวแมวมาจะจัดการมันกินเลย โอ้ยหมดแล้ววะ หมดแล้ววะเหลืออีก3ชิ้นเอา อ้าวนี่แอบอยู่ใต้โต๊ะตัวหนึ่งนู่นโอ้ยนู่น โอ้ยแมวมาเต็มเลย โอ้ แมวพวกนี้ไม่อดหรอกครับมันมีอาหารแมวเป็นถุงใหญ่ๆเลย <laughs> แมวมาแล้วแมวมาแล้ว แมวมาเต็มเลยเว้ยกี้มึงโอ้โห ดูดิแมวมาเต็มเลย เร็ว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 เหลือชิ้นเดียวเร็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 วแมวไปแล้ว แมวมาแล้ว เหลือชิ้นเดียวเนี่ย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 เอา เออเอาโอ้ยเก่งจริงๆ เก่งจริงๆเลยโอ้โห โอ้ยแมวมาเต็มเลยเว้ย นาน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  สำรวจอีกแล้วพอนะไม่ได้ให้ออกนะ ยังเลย ไม่ให้ออกนะหยุดนะหยุด เข้าบ้าน เข้าบ้าน จะออกอย่างเดียวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เข้าบ้านไป <laughs> จะออกอย่างเดียว โอเค